สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อช่วงเอวนะคะ ช่วงที่จะต่อลายสองลาย ลายนี้กับ เดี๋ยวเราจะถักข้างบนต่อไปอีกลายหนึ่งคือลายเดิมเนี่ยนะคะ ลายเดียวกันเนี่ย ถักย้อนขึ้นไปทางนี้ ตรงนี้จะเป็นกระโปรงหรือจะเป็นช่วงตัวก็แล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะ อันนี้เราก็จะถักเชื่อมระหว่างสองลายให้เป็นลายเดียวกัน ก็โดยการเข้าไปในช่อง แต่ละช่องนะคะ ขึ้นต้นโซ่3แล้วก็ถักพอ1คอไป2ครั้งรวมโซ่ได้เป็น3แล้วก็โซ่1แล้วก็ถักพอ1คอช่องละ3ครั้งไปจนรอบเลยนะคะ มีโซ่1ขั้นนะคะ พอ1คอ3ครั้งโซ่1พอ1คอ3ครั้งโซ่1ไปเรื่อยๆจนรอบ แล้วก็ถักมาถึงชนรอบเลยนะคะ แล้วเราก็ ทำพอ1คอนะคะ ไปเชื่อมกับตรงโซ่3พัน1ครั้งแล้วก็รวบหมดเลยนะคะ รวบหมดเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสริมด้ายเข้าไปอีก1เส้นเป็น2เส้นนะคะ โดยที่เราจะถัก โซ่โดยใช้ด้าย2เส้นนะคะ ใช้ด้าย2เส้น จะถักด้าย2เส้นนะคะ ใช้โซ่ ลองดู20ก่อนนะคะว่า จะได้ขนาดไหน หนึ่ง สอง เชือกมันหลุดเอาใหม่ เข็มมันเล็กไป จะถัก โซ่ด้วยเชือก2เส้นนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 16 17 18 19 20เอา25นะคะ21 22 21 22 23 24 25นะคะ25ดูอย่าให้โซ่บิดนะคะอย่างนี้นะจับให้มันเรียงกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาคอทอในช่องโซ่ถัดไป แล้วก็โซ่25คอทอลงในช่องโซ่ถัดไป แล้วถักไปเรื่อยๆนะคะทุกช่อง ใครจะใช้เชือกเส้นเดียวก็ได้นะคะ แต่ดูมันบางไปก็เลยใช้2เส้นคู่ แล้วก็คอทอลงในช่องถัดไป นะคะไปอย่างเงี้ย ถักไปจนรอบเลยนะคะ ถ้าเราถักมาถึงช่องสุดท้ายนะคะอันนี้เราถักมานี่แล้วนะช่องสุดท้ายที่จะมาชนรอบตรงนี้นะคะเราถัก โซ่จาก25เราก็ถักแค่12 12นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนะคะ แล้วก็มาแทงลงไปที่จุดชนรอบเนี่ย จุดเริ่มต้น แล้วก็ปลดออกทีละ2 ทีละ2 ทีละ2ก็จะพอดีนะคะ เราก็จะ เริ่มแถวใหม่ได้นะคะ อันนี้เราก็ ตัดเชือกออกเส้นหนึ่งเลย ตัด ให้ยาวนิดนึง นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มถักเส้นเดียว เราก็ถักโซ่ 1 2 3 แล้วก็ไปเกี่ยวเอาเข็มเข้าไปในช่องถัดไป ในห่วงในโซ่ถัดไปที่เราถักไปมาคอทอ แล้วก็โซ่3เอาโซ่4ก็ได้ค่ะโซ่4ให้เท่ากับตัวที่เราเริ่มต้นห่วงตรงนี้นะคะ โซ่4แล้วก็ไปคอทอในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่4แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาในเกี่ยวห่วงต่อไปขึ้นมา แล้วก็คอทอลงไป แล้วก็โซ่4แล้วก็เกี่ยวห่วงต่อไปทำอย่างนี้ทุกห่วงนะคะจนครบรอบ โซ่4แล้วก็เกี่ยว โซ่4แล้วก็เกี่ยว ทำไปทุกช่องเลยนะคะ ทุกช่องโซ่ที่เราทำไป25แล้วก็มาชนรอบนะคะ ตรงโซ่25เนี่ยนะคะ ถ้าใครคิดว่ามัน ยาวเกินไปมันสูงเกินไปก็ใช้เป็น20ก็ได้นะคะ20ก็ได้22ก็ได้แล้วแต่เราจะชอบนะ ว่าระยะช่วงนี้มันจะเราต้องการขนาดไหน แล้วเราก็ ลอดห่วงเข้าไปใน ช่องโซ่แรก แล้วก็พอ1คอ3ครั้ง โซ่3ก่อนนะ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง รวมเป็น3แล้วก็โซ่1แล้วก็ทุกช่องเลยนะคะ ก็พอ1คอ3ครั้งโซ่1โซ่1แล้วก็พอ1คออีก3ครั้ง โซ่1พอ1คอ3ครั้ง ทำไปจนรอบเลยนะคะ โซ่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าหนาเกินไปก็ใช้เชือกเส้นเดียวก็ได้นะคะ ใช้ไหมเส้นเดียว แล้วแต่คนชอบนะคะ เดี๋ยวจะลองทำเส้นเดียวดูนะคะ ว่าอันไหนจะสวยกว่ากันนะคะ อันนี้เราลองทำ2เส้นดู เดี๋ยวจะทำเส้นเดียวแล้วก็มาดูซิว่าอันไหนจะสวยกว่ากัน มาดูแล้วน่าจะเส้นเดียว น่าจะสวยกว่า เดี๋ยวลองดูนะคะแต่เส้นเดียวก็จะบางไปนิดนึง แล้วแต่ใครชอบนะคะ ใครจะชอบสองเส้นหรือเส้นเดียวก็ ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่ชอบใจก็ทำใหม่ ทำสองเส้นไม่ถูกใจก็ทำเส้นเดียวนะคะ แต่เส้นเดียวรู้สึกว่าบาง บางไปนิดนึง เดี๋ยวลองทำไปดูอีกสักนิดนึงว่ามันอันไหนจะสวยกว่ากัน อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่เราชอบ ก็มาชนรอบ ชนรอบแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็แทงลงไปที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ดึงผ่านออกมาหมดเลยนะคะ เพื่อให้ห่วงมันอยู่ตรงกลาง นะคะ แล้วก็ขึ้นต้น โซ่สอง โซ่สามนะคะ แล้วก็อีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเจ็ด แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไป ในช่องโซ่ถัดไป โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำพอหนึ่งคอในช่องถัดไป ลืมเปลี่ยนเข็ม เข็มอันนี้มันใหญ่เกินไป เปลี่ยนมาเป็นเข็มเบอร์4เหมือนเดิม เมื่อกี้ใช้ได้2เส้นก็เลยเปลี่ยน มาใช้เบอร์2อันนี้เราจะทำช่วงบนนะคะ ช่วงตัวเสื้อ อันนี้เป็นข้างล่างเป็นช่วงกระโปรง ข้างบนทำช่วงตัวเสื้อก็ทำลายเดียวกันนะคะ เราก็ต้องนับช่องดูว่าได้ช่องตาม เท่าเดิมไหมที่เราทำไว้ เราทำไว้กี่ช่องเราก็ต้องนับให้ได้เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเป็นตรงกระโปรงนี่ไม่เป็นไรนะคะ ตรงกับชายกระโปรงนี่ถ้าเราต้องการให้บานเราก็เพิ่มช่องเข้าไปนะคะ เพิ่มช่วงนี้ เพิ่มโซ่ตรงนี้นะคะ เพิ่มโซ่ตัวนี้ให้เยอะๆ แต่ต้องหารด้วย4ลงตัวนะคะ ถ้าช่วงชายนี่ต้องหารด้วย4ลงตัว ไม่งั้นลายมันจะไม่ตรงลาย แต่ช่วงนี้ต้องหารด้วย8นะคะ เราก็มานับดูว่ามันได้ กี่ช่อง เพราะเริ่มไว้16ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ช่องพอดี เราก็ถักต่อไปได้เลย แต่นี้เราก็ขึ้นเหมือนตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ไล่ขึ้นไป ไล่ตามลายขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มแถว เริ่มเข้าไปในตัวแรก แล้วก็ โซ่3พอ1พอ3ครั้ง2ครั้ง รวมโซ่เป็น3นี่ก็จะเท่ากับแถวแรกที่เราถักตัวนี้นะคะ ที่เราถักตัวนี้ เนี่ย ที่เราเริ่มถักตัวนี้ใช่ไหมคะเริ่มถักตรงเนี้ย เราก็ถักไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตามนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ถักขึ้นไปตามลายได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ถักพอหนึ่งพอสามครั้งในแต่ละช่อง ก็มาจะชนรอบแล้ว ก็มาชนรอบ แล้วเราก็มาดูลายนะคะ ลายว่า ตรงกันพอดี ลายอันนี้ก็จะให้ตรงกับลายนี้นะคะ เราก็ เลื่อนไปนิดนึง เพื่อให้ลายมันตรงกันนะคะ ลอดห่วงไป ให้ถึงช่องนี้ ลอดห่วงมาถึงช่องนี้ ลายก็จะตรง กับตรงนี้พอดี แล้วเราก็ขึ้น ลาย เหมือนที่เราขึ้นชิ้นแรกไว้นะคะ แล้วโซ่สอง แล้วก็หลักที่สองชุดที่สองนี่ก็เราถักตัวที่สาม แล้วก็ในช่องโซ่หนึ่ง แล้วก็ชุดต่อไปก็ถักหลักแรก โซ่สอง แล้วชุดต่อไปก็ถักสามหลักให้ตรงกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ชุดต่อไป อันนี้ก็เท่ากับ1ชุดแล้วนะ3อันเท่ากับ1ชุด ก็ชุดต่อไปก็ชุดแรกก็ถัก เหมือนเดิมถักตรงกัน หนึ่ง สอง สามโซ่สองชุดที่สอง ก็ถักเหลื่อม ถักพอหนึ่งคอหลักที่สามหนึ่งครั้ง ในโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็หลักแรกหนึ่งครั้ง โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอหลักถัดไป สามหลักให้ตรงกัน นี่ก็จะเป็นชุดที่สอง แล้วก็เริ่ม ชุดที่สามต่อไป เนี่ยนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามเป็นหนึ่งชุดหนึ่งสองสามเป็นหนึ่งชุดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็นับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆถักลายตามตัวนี้ไปเลยนะคะ ถักขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลดคอลดแขนกันนะคะ ถักไปได้ตามลายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ